ปลั๊กไฟ สี่ เต้าเสียบนะครับ แปด ช่อง USB และอีก สอง ช่องของ Type C ตัวนี้ของ OneSam นะครับ วัสดุไม่ลามไฟด้วย และตัวนี้นะครับผมรองรับไฟ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ มาแบบว่าใครที่แบบว่าอยากจะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่มีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์และเป็นช่อง USB นี่สบายใจได้นะครับ เพราะพี่แกเนี่ยมีถึง แปด ช่องนะครับ และตรงนี้นะครับกดปุ๊บนี่ถ้าไฟขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าพี่แกพร้อมที่จะทำงานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะในส่วนของปลั๊กตัวนี้ มันจะมีลิ้นนะครับนี่เอาไว้ปิดกั้นเวลาเราไม่ใช้ในส่วนของเต้าเสียบตรงนี้ครับสีเขียวๆอยู่ในช่องเสียบเนี่ยป้องกันในส่วนของการที่จะมีอะไรเข้าไปแล้วมันเกิดในส่วนของการช็อตได้นะครับผมนะเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์ของคนที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือต้องการเอาไว้ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือใส่หรือเสียบต่างๆได้หมดเลยนะครับที่สำคัญพี่แกมีมาตรฐานของพี่มอพี่อพี่กอใครกำลังมองหาในส่วนของปลั๊กไฟนะครับเลือกเอาความยาวที่ท่านชื่นชอบได้เลยนะครับเพราะสายของเขามีอยู่สองขนาดหรือสามขนาดตรงตะกร้านะครับนะไปกดได้เลยนะครับใครกำลังมองหาผมบอกเลยว่ายังไงมันก็คุ้มนะครับนะไปไปจัดกัน